ดูแลดาวพระศุกร์ ระวังอย่าให้พวกไอ้คล้าวมันยกคนจากค่ายบางระจันมาฆ่าแม่สีไพร นางเสือเจ้าคือเสือสั่งฟ้า เจ้าบอกดอกส้มสีทองด้วยนะว่าถึงยังไงเราคือนักสู้พันข้าวเหนียว
ไอ้ได้แล้วบุญ บ้า ลูกขาด ไอ้ปรินั้นก็เต่าได้กัน ก็คือตับทิมจะย้ำพอแล้วนะข่อยได้ก็แล้วว่า บ้าปนนะโจ
วันนี้ยอดทองกูจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แล้ววันนี้เลย น้องไอ้ไปฆ่ากว่าใจ
เพื่อที่จะแย่งของกว่ายิ่งมาเป็นคู่ชีวิต
ใช่ วันนี้ก็จะไป วันนี้ยอดทองไปกับข้าด้วย
ไปไปน้อยครับ
ไปฆ่าคนไง
ผมอยากไปกับพอดีต่อเจ้าเก็บเก้าอี้ก็เหลา
มึงไม่สู้ใช่ไหมทอง ไม่สู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่โจแต่ว่าคือมันมันมันไม่อ่านนั่นเหมือนกันแหละบริษัทเดียวกันแหละขี้คลาดจำกัดกันแหละ
เกิดมาไม่สู้คนมึงไม่บัดสีหมาแล้ววะ กูถามหน่อยสมมติเด็กวัยรุ่นวิ่งมาถึงเตะหน้ามึงในงานมึงจะทำไงอะ
ลมกับ โอ้ ตอบหายได้ แม่เนี่ยเด็กชัดเสียยกขึ้นลำตัวซา
สรุปว่ามึงไม่สู้ใช่ไหมทอง
คือผมบอกตรงๆกับว่าผมกับเรื่องรบเปือนนี่ผมก็ตัดยางแข่งจอกกับ
ทำไม
ไม่โจ้กับ แล้วไม่โจ้กับไม่โจ้ปักตัดยางแข่งจอก อ๋อกันกูโจ้กูปักแข่งจอกครับ แรงอยากกับคนผ่านจริงโมเราเนี่ยเกี่ยวปรำมันแค่ไม่ได้เด็ดขาด คือดีเราโยกันด้วยความรักอย่าไปเครียดบ้านเมืองเราอยู่กันด้วยความสามัคคีเมืองนครจะได้มีความสุข อันนั้นท่านนายกแกบอกแล้วแกจะสร้างเมืองนครนะหยิกตันหาดใหญ่หยิกตันสงขลาหยิกตันเกลียงไม่ได้เมืองเราก้องดีกันลุยจริงเหรอ เพราะฉะนั้นอย่าไปปรำกูก็ไปโต้นกูไม่ขอบแล้ว ไม่ขอบเพื่อวันนี้ไปในลาดมันไปบอกเมกาว่ากูหลักดมของมึงเลยติปริต แต่กูหลักดมก็กูดอยมันรู้เห็นเมกาว่าดมตองยิบ ตองยิบไม่ใช่มึงยิบแล้วค่อยยิบไปละ แต่งสาปริต อะไรไรมันเตียวกิดปริต จริงกูไม่เคยลักก้องเคยนะกูบอกเสียได้ไอ้ปริตได้ลักแกล้งแรงไอ้ช่วยตองกูจอบมึงไง กูเคยลักก้องเคยบุดอย
เห็นวันนี้มึงไปยิ้วลูกมองมาเจ้าไอ้ตรองตุ้ง
กูตามเลยว่ามองไรแม่กาว่ามองแก้วก็กูเอามาแล้ว แก้วก้องกูล่ะ แอมโตกันกูยอมรับ แต่มาแล้วกูมาด้วยกาต้องไม่กอบกอบปรีได้เลย อันมึงแล่แค่วันนี้มาแต่รุ่นรถปรีอยู่รุ่นตรงน้อยแต่ปอนส่วนฟักมา กูใจว่าเวใจมันในปั๊มปอนส่วนฟักตรงนั้นไอ้โต้ก็ว่าเวไม่ได้ก้นตกตกควาลันลันวะ ต้องเออเวไม่ได้ควายลงบนหัวมึงแล้วควาลงบนหัวกูปลื้นในปั๊มมันรู้เห็นเขียนว่าปั๊มป้าทอง ป้าทองไม่ปลื้นกันเจียงลงบนโต๊ะกันเลยเตือบล้อมกัน ไม่ใช่ทองดี